สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับสรุปผลหวยไทยนะคะ สรุปผลหวยไทยมาดูอันไหนเข้ากันบ้างนะคะ จะได้ตามถูกกันเนาะ ก็ดีใจด้วยนะคะ คนที่ถูกหวยนะคะ ผลหวยก็ออกมาแล้วเนาะ 478 แล้วก็ 91 นะคะ 478 แล้วก็ 91 ค่ะ โอ้ หวยเนาะ งามงามงาม นึกว่าจะเบิ้ลทีแรกนะคะ หวยสัญจร มาดูกันนะคะ ล่างดับ 3 นะคะ ดับทั้งบนทั้งล่าง โอ้ สูตรนี้สุดยอดเลยค่ะ แอดรู้สึกว่าเลขดับล่างนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ดับ 3 เนาะ อีก 2 สูตรหลุดเลยค่ะ มาเต็มๆเลยนะคะ อันนี้ให้ไปที่ดับ 3 เนาะ ดับอยู่ค่ะ โอ้ยเนาะ สูตรดับบนล่างนะคะ สูตรดับบนล่างนะคะ ให้ไปที่ดับ 1 นะคะ ดับ 1 บนล่าง โอ้ มาเต็มๆเลยค่ะ นี่ 91 นะคะ เข้าเต็มๆเลยค่ะ งวดก่อนนี่ก็เต็มๆ โอ้ หลุดยาวเลยค่ะ นี่นะคะ 9 กับ 7 ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เห็นไหม มันไม่ทิ้งเลยค่ะ นี่ 97 เห็นไหม มาอีกแล้วนะคะ ถือว่าเป็นเลขอันตรายเลยค่ะ งวดที่ผ่านมา 782 เนาะ งวดนี้ 478 โอ้ย หวย <laughs> ดีใจกับคนหมานเลย แอดมีแต่ 378 ค่ะ เลขถูก โอ้ 48 ข่อย ไผโน้ใจ มาดูกันนะคะ บนให้ไปที่ดับ 7 เนาะ บนให้ไปที่ดับ 7 มาเต็มๆเลยค่ะ บนก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ดับ 7 เข้าเต็มๆเลยค่ะ ดับไม่อยู่ค่ะ หวยสัญจรนะคะ มาดูนะคะ อันนี้ก็หลุดนะคะ เข้าแค่ 4 หลักร้อยนะคะ 4 หลักร้อย โอ้ 748 น่าจะ 748 โอ้ย ขอ 748 748 เกือบ 91 บนล่างนะคะ ทำไมไม่ 748 48 เม็ดเดียวเราเนาะ โอ้ เจ็บใจค่ะ หลุดค่ะ หลุด หลุด หลักร้อยไม่มีประโยชน์นะคะ ตารางก็หลุดนะคะ เพราะว่า 3 4 5 หลุดนะคะ 3 4 5 หลุดค่ะ หลักร้อยไม่มีประโยชน์ แต่ว่าหลักร้อยมีประโยชน์กับเลขวิ่งนะคะ เอานะคะนี่ใครได้วิ่งเม็ดเดียวนะคะใครได้เลขวิ่งนะคะวิ่งเม็ดเดียวเลยเนาะ ก็เต็มเต็มค่ะ4นะคะ ไม่รู้ว่าใครได้ไม่ได้แอดได้นะคะเลขวิ่งนะคะโอ้สวยงามพระราม8อุ้ย748ทุกคนมันเป็นอะไรทำไมมันสวยอย่างนี้ตลอดเลย <laughs> เหลือใจค่ะ แปลกนะคะเหมือนที่แอดบอกเลยนะคะสีไม่มาหลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะนี่สีไม่มาหลักหน่วยหลักสิบเลยทุกคนเป็นไปได้นะคะปีนี้นะคะดูจากสถิติได้เลยนะคะ ไม่มีสีหลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะมีแต่หลักร้อยค่ะทุกคนนี่กี่งวดแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14งวดนะคะ4ไปแต่หลักร้อยหมดเลยนะคะนี่เห็นไหม4มา3งวดก็ไปหลักร้อยหมดเลยนะคะ งวดนี้ก็ไปหลักร้อยอีกนะคะ บุ้ย เนาะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งเนาะก็วิ่งตัวเขาจังบ่อัน <laughs> มาได้เลขเจ้าของติ ก็นะคะนี่นะคะ19เนาะ19ไม่รู้ว่าใครกันไว้บ้างนะคะเพราะว่าแอดไม่ได้เขียนมีเหลืออยู่69กับ19ที่แอดไม่ได้เขียนให้นะคะใครที่ดูในชุด เลขเจาะนะคะก็คงจะหมานจะเฮงกันไปหรือเปล่านะคะนี่ เหลือแค่19กับ69ที่แอดไม่ได้เขียนให้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ48นะคะ4ไม่มาเนาะ4ไม่มา48เม็ดเดียวนะคะโอ้เราน่าจะลาก478เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะถ้าลากอย่างนี้ได้3ตัวเลยนะคะแอดก็คิดไม่ถึงเหมือนกันค่ะแอดก็ไม่ได้นะคะใครได้ใครได้ก็ดีใจด้วย โอ้ยบ่ถือค่ะบ่ถือ3ตัวไม่ถูกนะคะ3ตัวไม่ถูกมีแต่738เลขทูบนี้นะคะ738เลขทูบแล้วเนาะ3ตัวก็ไม่ถูก2ตัวก็ไม่เข้านะคะ3ตัวไม่ถูก2ตัวไม่เข้านะคะหวยออมสินดีใจด้วยนะคะหวยออมสินก็เข้าไปเนาะเต็มเต็มเลยค่ะสำหรับหวยออมสินก็เนาะ เอาละค่ะก็มีแค่นี้แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแบตหมดแล้ว ก็เจอกันใหม่งวดหน้านะคะใครหมานใครเฮงใครปังแอดดีใจด้วยนะคะเลขเราก็ซุยอีกแล้วนะคะ สำหรับสายวิ่งลูดนะคะลูดได้บ่พวกเจ้า บัดสิได้เลขเจ้าของดิ เลขสูตรตายนะคะเลขสูตรตายสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ